อ่ะ คลิปนี้เนี่ยหมูอ้วนกับยาย่าเนี่ยเราจะมาอธิบายนะคะว่าทำไมช่วงนี้เห็นหมูอ้วนกับยาย่าเนี่ย เออ
ลงคลิป short เยอะบ่อย
เออลงคลิปช็อปขายของเยอะนะคะทุกคนซึ่งจริงๆแล้วมีหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดนะคะว่าหมูอ้วนกับยาย่าเนี่ยได้สปอนเซอร์แต่จริงๆไม่ใช่นะคะเราเนี่ยกำลังทำ challenge ของ Shopee อยู่นะคะทุกคนซึ่ง Shopee นี้เอ่อ challenge ของ Shopee อันนี้เนี่ยคือเราไม่ต้องทำยอดขายนะคะแต่ว่าเราต้องการแค่ยอดวิวของการดูนะคะทุกคนก็คือหนึ่งคลิปเนี่ยต้องได้
อืม ใช่
สามพัน วิวขึ้นไปนะคะ
อืม
ขั้นต่ำก็คือสิบห้าคลิปเราถึงจะได้เงินนะคะแต่ถ้าเกิดว่าหมูอ้วนทำคลิปแล้วมันไม่ถึงเอ่อหนึ่งคลิปเนี่ยมันไม่ถึง สามพัน วิวหมูอ้วนลงไปแล้วเอ่อยี่สิบคลิปแต่มันก็ไม่ถึง สามพัน วิวเลยเนี่ยหมูอ้วนก็ไม่ได้นะคะ
ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราลงเนี่ยขั้นต่ำนะคะทุกคนเอ่อยอดวิวของคลิปเนี่ยมันต้องเป็นสิบห้าคลิปนะคะก็คือสิบห้าคลิปนี้เนี่ยมันจะต้องเป็น สามพัน วิวทั้งหมดนะคะถ้าเกิดว่าหมูอ้วนลงไปสิบห้าคลิปแล้วมันมีแค่เอ่อสิบคลิปที่มันได้ สามพัน วิวเนี่ยมันก็ไม่ได้นะคะมันต้องเป็นสิบห้าคลิปขึ้นไปนะคะ
ใช่
ก็เลยเห็นเราสองคนเนี่ย
ลงบ่อย
ขายของเยอะนะคะทุกคน
ช่วงนี้ก็จะลงบ่อยๆ จนถึงสิ้นเดือนสิงหานี้นะคะ
ใช่ก็คือ challenge เขามีถึงแค่สิ้นเดือนนี้
ใช่ ก็ทุกคนไม่ต้องช่วยเราซื้อก็ได้ค่ะ แต่ว่าช่วยมาเพิ่มยอดวิวให้เราสองคนหน่อยนะคะ
แค่นั้นเลย
<laughs> ช่วยมา support พวกเราหน่อยนะคะ จะได้มีตังค์ไปซื้อขนมให้เด็กๆกินนะคะ ซึ่งประเด็นก็คือซื้อให้ตัวเองกินนั่นแหละค่ะ
ใช่แล้ว
<laughs> ไม่ต้องช่วยซื้อนะคะ ช่วยไปเพิ่มยอดวิวใช่ให้เราสองคนก็พอ
ดูก็พอนะคะทุกคนแบบมาดูก็พอนะคะแต่ไม่ใช่ว่ามาปั่นวิวแบบโหดูแล้วก็ดูอีกดูแล้วก็ดูอีกแบบนี้ก็ไม่ได้นะคะเดี๋ยวเขาจะแบนเราเหมือนกันนะคะทุกคน
ใช่แล้วก็ เอ่อแล้วก็อย่าเพิ่งรำคาญนะคะ ถ้าช่วงนี้เราสองคนเนี่ยลงคลิปบ่อยเกินไปนะคะ คลิป short นะคะ ก็อย่าเพิ่งรำคาญก็ช่วยช่วยดูพวกเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะก็คือนี่ก็คือเหตุผลนะคะที่ทำไมลงคลิปอะไรก็ไม่รู้นะคะอยู่ๆก็มาขายของอะไรอย่างนี้นะคะก็คือเราเนี่ยก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะก็เลยเพิ่งจะเริ่มทำกัน
ใช่ <laughs> ใช่
แต่ก็ยังทำไม่เก่งเนาะเราสองคนก็ยังแบบสเปะสปะอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะคะก็
อืม <laughs> อืมใช่ ก็ no sponsor no โฆษณานะคะ ไม่ได้ตังค์เลยนะคะ แต่ว่าถ้ายอดวิวได้เนี่ยเราก็อาจจะได้ตังค์ก็ได้
ใช่ แต่ของพี่ยาย่าเนี่ยเรามีโอกาสได้เนาะเพราะของพี่ยาย่าก็คือยอดวิวก็เริ่มมาละ
ใช่เดี๋ยว ใช่
ส่วนของหมูอ้วนเนี่ยยังเลยแล้วก็ของพี่จงก็ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะว่าของพี่จงเนี่ยให้ครูนิดเป็นคนทำนะคะก็
<laughs> อืม
ฝากดูด้วยนะคะสามช่องนี้นะคะทุกคนของหมูอ้วนด้วยของพี่ยาย่าด้วยแล้วก็ของพี่จงด้วยนะคะทุกคน
ใช่ พี่จงด้วย ฝาก support พวกเราด้วยนะคะ
ฝากดูกันเยอะๆนะคะ
ใช่
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเบื่อกันนะคะอย่างเช่น
<laughs>
พวกเราเนี่ยโฆษณาไม่ตรงนะคะก็คือ
<laughs>
อะไรอะไรนะแผ่นปูโยคะก็เอาไปนอนอย่างนี้นะคะทุกคนใช้ถูกใช้ผิดนะคะก็คือเน้นคำคำคำอย่างนี้
<laughs> ก็คือเน้น อ่าเน้นตลกเน้น อ่า เน้นตลก เน้นขำๆไว้ก่อนนะคะไม่ต้องซีเรียสนะคะทุกคน
เออ ก็อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะทุกคนก็
ใช่
แค่หนึ่งเดือนนะคะ
<laughs> ถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะ
แค่หนึ่งเดือน
ใช่
โอเค